ล่าสุดนะคะทิศทางของราคาน้ำมันซึ่งอยู่ในกลุ่มของ commodity ปรากฏว่าไม่ได้ถูกแรงเทขายค่ะเพราะว่าคาดการณ์กันว่าการประชุม
ครับ
โอเปก Plus นะคะน่าจะมีการคงกำลังการผลิตหลังจากทางด้านของท่านเจ้าชายนะคะลาซิดบินซามานจากซาอุดิอาระเบียบอกว่าอยากจะให้ชาติสมาชิกนั้นพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเกี่ยวกับนโยบายในการเพิ่มกำลังการผลิตช่วงเวลานี้อุปสงค์หรือว่าความต้องการใช้น้ำมันนั้นยังไม่แน่ไม่นอนนะคะเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงรุนแรงหลายประเทศซึ่งทางด้านของซาอุดิอาระเบียมีแหล่งข่าวคาดการณ์กันนะคะว่าสมัครใจที่จะปรับลดกำลังการผลิต หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันไปอีกสักระยะหนึ่งละค่ะก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งทะยานขึ้นมายืนอยู่เหนือ หกสิบสี่ เหรียญแล้วนะคะสวนทางกับราคาทองคำที่วันนี้ถือว่าดำดิ่งนะเช้าวันนี้เนี่ยนะคะไปแตะระดับต่ำสุดนี่หลุดระดับ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญลงไปเล็กน้อยนะคะแต่ก็สามารถ rebound กลับคืนมาแต่ว่านักลงทุนที่ถือทองคำช่วงนี้เนี่ยอาจจะลุ้นให้เป็นขาขึ้นได้ยาก
ครับ